เรามาเริ่มที่ basic นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ หมุนในก้าวที่ ห้า หก กลับมา basic เจ็ด และ แปด นะคะไป หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ คราวนี้ครูอธิบายช้าๆ ถอยหนึ่ง ส่งน้ำหนักขึ้นมาสอง ทิ้งสะโพกซ้ายก้าวขวาไป สาม และ สี่ ผู้ชายยกมือ เราก้าวเท้าซ้าย ปลายเต็ม หันหลังกลับมาพลิกน้ำหนักมา ขวาเต็ม หันอีกครั้งหนึ่งมาเจอคู่เต้นด้วยเท้าขวานะคะ แล้วถอยซ้ายลง เจ็ด และ แปด นะคะ เต้นต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด สำหรับผู้ชายนะคะ การนำนะคะ จังหวะช้าๆ basic และ Under arm turn นะคะ เราเต้น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ยกมือ ห้า หก เจ็ด และ แปด ครูอธิบายช้าๆนะคะ หนึ่ง ส่งน้ำหนักทิ้งสะโพก สอง ส่งกลับ สาม ถอย และ สี่ ในก้าวที่ห้านะคะ เราเบี่ยงนิดนึง เพื่อยกมือซ้ายให้ผู้หญิงหมุน ผู้หญิงพลิกตัวกลับ เราส่งน้ำหนักไปเท้าซ้ายนะคะ แล้วก้าวตามผู้หญิงถอย เจ็ด และ แปด นะคะ ต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ต่อไปนะคะ เต้นเร็วขึ้นนะคะ กับดนตรีนะคะ
Cha cha cha, un, dos, cha cha cha, eh, cha cha cha, un, dos, que cha cha cha, más rico, eh.
โอเค ลองไปทบทวนดูนะคะ
Dream in the moonlight, we're okay, ready for big night.
สวัสดีค่ะ
What a thrill, let us celebrate love time.